สวัสดีครับ
เอามามามาดูมาดูพามา อัพ อันนี้เราเคยทำให้ดู
ใช่ครับโพต้นนี้ที่เราทำคลิปการหรือจัดรากไม้เกาะหินรอบสอง เนี่ยครับ
แล้วเราไม่เป็นแผ่นอย่างนั้นล่ะคุณมด
ก็ผมบอกแล้วว่าพวกโพไซไกอะไรอ่ะถ้าแบบอายุเขาได้เขาโตดีๆอ่ะให้เราขนาดตอนนั้นอ่ะเรามาคัดรากเขาเพื่อให้เขามีช่องไฟใช่ไหมอาจารย์
ใช่ นี่ขนาดคัดแล้วนั่นเนี่ย
ขนาดคัดแล้วผลสุดท้ายก็เป็นแผ่นผมก็เลยปล่อยเลยมันก็แปลกไปอย่างหนึ่งผมแต่ใจจริงแล้วชอบแบบนี้มากกว่านะ
เออเอาเอา โอเคแล้วแต่ใคร
ให้มันคุมให้มันคุมหินไปเลยอะครับ
คือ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 พูดง่ายๆไม่ได้จัด อย่างอย่างเงี้ยถ้าเราจะให้มีช่องว่างเราต้องตัดออกบ้าง
ใช่ใช่ครับ
เนี่ยตัดนี่
แต่ทีนี้ผมปล่อยเลย
ตัดนี่ตัดนี่ ตัดนี่ออกพอปล่อยก็เป็นแผ่น นะเนี่ยถ้าให้ดูให้ดูการลากเกาะหินนะ
ครับผม
ไม้เกาะหินเนี่ยเลี้ยงได้กระมังนะเนี่ย
<laughs> ลากละลายเป็นกระโปรงคุมหินไปเลยครับ
นะ นะครับเพราะฉะนั้นนี่ให้ท่านดูท่านถ้าท่านต้องการเลี้ยงโพนะ
ครับ
เกาะหินเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่ง
อันนี้
ทีนี้เป็นโพฮาวายนี่นี่โพฮาวายนี่เหมือนกันใช่ไหมคุณพจน์
โพฮาวาย อันนี้อันนี้อันนี้เพิ่งเพิ่งเริ่มเกาะไว้ครับอาจารย์
แต่อย่างนี้ไม่เป็นนะ
เนี่ยอันไอ้สำหรับตัวนี้เขาจะไม่ค่อยอมละลายเป็นแผ่นครับ
ไม่เหมือนโพ
ไม่เหมือนโพไซไกครับ
อ๋อโพไซไกลมีมีแน่นอนถ้าใครไม่ชอบ ก็ต้องระวังนะ
ครับผม
อย่างเงี้ยอย่างนี้เหมือนกันจัดเอามาดู
นี่ อันนี้เพิ่ง ด้านหน้าอยู่ฝั่งโน้นครับอาจารย์
เนี่ยเนี่ยมาดู ตัวนี้เนี่ยเนี่ยหลังไม้เลยเลยเนี่ย แต่ต้นนี้จัดตั้งแต่ตอนที่เรารีวิวกันตั้งแต่แรกนะ ก็อัพให้ดูนะคุณบนนะ
ครับผม
เนี่ย
ต้นนี้ก็ใกล้ใกล้จะได้มาเขียงเขาแล้วครับ
แต่แต่ต้นนี้ก็ไล่ๆกับโพแต่มันไม่เป็นแผ่น
ไม่เป็นครับสาย
โพฮาวายไม่เป็น
ตระกูลนี้ไม่ค่อยเป็นครับ
เออแต่โพเป็นเนาะ
ครับผม
โอ้โหใครชอบแบบนี้ก็ลองลองทำดูทำเอง
ครับผม
อันนี้เทียมไว้แล้วเนี่ยชุดนี้
<laughs>
นะขายไหมเนี่ย ขายนะออเดอร์มาโทรมาติดต่อแล้วกัน
ครับผม
นะมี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  โอ้โหอลังการงานสร้างเลยครับ
เป็นไงครับประมาณปีกว่าๆเลยมาอาจารย์ที่ทำคลิปเกาะกันไว้อ่ะ
เออนะ เดือนมีนา
อ่ะเนี่ย
ผมเข้ามามีนา
ก็ปีนึงละ
ปีหนึ่งเนี่ย
เนี่ยดูดิจากกิ่งเท่านิ้วก้อยอ่ะ
โอ้โห นะครับ
<laughs> ตอนนี้ดู
เรียกโพฮาวายหรือท่านจะเรียกโพอะไรก็แล้วแต่ท่านโพทะเลโพฮาวายเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูใบอย่างเงี้ย
ครับผม
มันจะเป็นรูปหัวใจกลมที่แกเนี่ยนะคุณมดนะ
ครับครับ
เอาล่ะครับพาดูราก ไออันนี้ก็บวยน้ำนะคุณมดนะ
บวยน้ำครับ
อันนี้ก็สร้างมาปีนึงอะไรปีนึงอ่ะเนี่ย
ประมาณปีครับ
มีนาที่เราขึ้นมามีนา
นี่ครับอาจารย์มีอยู่วันที่สิบเดือนหนึ่งหกหกครับ
โอ
เอ้ย
้
หก หกหกห้าหกหก
หกห้า
ครับ
ก็คือปีครับปีหนึ่งอ่ะ
ปีหนึ่งครับจาก
นะครับนี่ก็เหมือนกันลากเหมือนกัน
ครับ
เนี่ยบวยน้ำแล้วตอใหญ่นะคุณมดนะ
ครับ นี่ก็มีครับ นี่ครับ
นี่ก็ก็ชุดเดียวกัน
ชุดเดียวกันครับ ชุดนี้มีอยู่สามต้นที่ขุดขึ้นมาครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยบวยน้ำก็เล่นได้นะมันมันไม่ไม่ไม่รอบจ๋ามันเป็น
ครับ อันนี้ไม้ชุดนี้ผมจัดแล้วลงดินเลยก็จะเป็นรากรอบแบบกึ่งธรรมชาติครับ
ธรรมชาติ ธรรมชาติ
ใช่ครับ
นะครับก็จะสวยแบบอารมณ์นี้นะครับ
อ่าครับผม
เพราะนั้นท่านใดต้องการแบบอารมณ์นี้ก็โอเคเนี่ยอารมณ์เนี้ยอารมณ์นี้ก็จะจ๋าก็ธรรมชาตินะ
ครับ นี่อันนี้เป็นแบบเกาะหินที่ผมทำไว้ไว้ทำไม้จิ๋วครับ เนี่ยก็เริ่มมาเขียงแล้วครับ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวก็สร้างหนึ่งครับลำต้นขึ้นไป ทำเป็นไม้เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออไม้เล็กไม้เล็กนะครับเนี่ยไม้เกาะหินไม้รากไม้ราก
ครับ
นะให้ดูรากโดยเฉพาะเลยใครที่ชอบราก
<laughs>
นะอันนี้รากจิ๋วอันนี้อะไรเนี่ย
ม่วงหนูลาครับ
เอาเลยโอ้โหนี่ได้จิ๋วเลย
ก็คือไม้ต้นเนี้ยแต่ผมจะแก้ไขเขาอีกรอบหนึ่งอาจารย์
ทำไมมันเสียอะไรอีกอะ
คือฝั่งเนี้ยผมคิดว่ามันบวม ฝั่งเนี้ยแต่ผมจะผมอาจจะตัดตรงนี้ออกเลย ให้ต้นเขาเอี้ยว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 มาฝั่งนี้เลย
อ๋อให้เอี้ยว
แล้วผมก็จะทำนี้เป็นหนึ่ง แล้วตาเนี้ยผมไม่เอา
อ๋อ
ผมจะเลี้ยงตาฝั่งเนี้ยขึ้นเป็นต้นขึ้นมานี่เลย แล้วก็สองลงนี่
อ๋อ
คือไม้ต้นเนี้ยคือเป็นไม้ของรุ่นพี่ผมเขามาฝากทำครับ
อ๋อ
แต่ตาเขาเริ่มเนี่ยมีตาแตกมาหมดแล้ว
ถ้าเฉือนอย่างนี้ไม่ได้เหรอให้แผลปิดทีหลังน่าเกลียด
เดี๋ยวยังไม่รู้เลยบางทีก็อาจจะเฉือนตรงนี้ตรงๆไปเลยอะครับ
อืมนะเดี๋ยวก็ดูอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งครับ
แต่ถ้าเอี้ยวก็ไม่น่าเกลียดสวยเลยถ้าเอี้ยวเนี่ยอันนี้
ใช่ใช่ตัดอันนี้ออกเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันจะลำต้นก็จะเอี้ยวไปเลย มันทีมันจะเหมือนต้นไกลที่เรารีวิวเมื่อกี้อาจารย์
ใช่ใช่ใช่ ใช่เหมือนกันเลยครับตัดชุบเนี่ยมันจะเอี้ยวมาหนึ่งแล้วก็สร้างสอง
ครับผม
โอเคนะครับวันนี้ก็ให้ดูรากรากเล็กรากใหญ่นะครับขอบคุณนะครับ
<laughs> ครับ ครับสวัสดีครับ